สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ที่บอกเรานำเสนอรถกระบะ สี่ ประตูทรงหล่อๆ ให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ Toyota Vigo สี่ ประตูปี ศูนย์ห้า ตัว G เป็นรถยนต์ตัวท็อปสุดค่ะ มี ABS มี Airbag นะคะ เป็นรถบ้านสภาพดีพร้อมขับค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดาเดิมๆ ห้องเครื่องแห้งๆ เครื่องดีไม่มีไอค่ะ รถขับวิ่งได้ปกติวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก หน้าหลังแบบสไตล์เดิมๆ สีสันเดิมๆ ยังสวยยังดูดีค่ะ ชมห้องเครื่องและลอนกระบะด้านหลังเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนอื่นกันต่อเลยทีเดียว รถยนต์คันนี้นะคะ มีกุญแจรีโมทค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกเป็นไฟฟ้า ช่วงล่างดี เพราะเพิ่งทำมาใหม่ค่ะ ไม่ย้วยไม่ดัง ขับดี ใช้งานสบายนิ่มๆ ไม่กระด้างนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่แถวรามคำแหง แปดสิบแปด ค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ อัปเดตสถานะของรถก่อนค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ